สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระ สมเด็จวัดระฆัง ที่มีวรรณะสีผิวนี่เป็น สีเมล็ดพิกุลแห้งนะ องค์นี้พ่อใหญ่มหาได้นำเอาเมล็ดพิกุลแห้งแล้วก็ พระสมเด็จที่มีสีผิวคือองค์นี้แหละครับมาเทียบเคียงให้ดูแล้วเมื่อคลิปก่อนนะ เกือบ2 เดือนแล้วนะครับที่ลงไว้ เพื่อนสมาชิกเข้ามาดูเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันแบบ เยอะแยะนะ ดูเป็นหมื่นครั้งในคลิปนั้นนะ พ่อใหญ่มหาก็เลย นำมาลงอีก เพราะได้นำเอาเมล็ดพิกุลแห้งกับ องค์พระนี่มาเทียบให้ดูเลย ครูเตรียมประวายท่านก็ กล่าวไว้ ว่าสีวรรณะพระเนี่ยเหมือน สี วัตถุธรรมชาติต่างๆนานา ที่ได้กล่าวไว้แล้ว เพื่อนๆลองเข้าไปเซิร์ชดูได้นะ ไปหาดูได้ ไม่ว่าจะเป็น สีน้ำนมสีจำปีสีงาช้างสีดินดิบสีน้ำข้าว สีก้านมะลิแห้งสีขี้เถ้า สีลานสีมะกอกสุก สีเมล็ดพิกุลแห้งสีช็อกโกแลตอ่อนๆสีนมข้นสีเหลืองขมิ้นสีเหลืองฟักทอง สีมะกอกสุกเนี่ยหลากหลายวรรณะสีนะเพื่อนๆสมาชิกทั้งหลาย ถ้าท่านอยากทราบโดยละเอียดก็เข้าไป search ดูได้นะ ในช่องมหาส่องพระบ้านนี่แหละครับได้กล่าวไว้แล้ว นะจึงไม่เกินจริง เพราะว่าถ้าเราไปเจอพระสมเด็จ สีวรรณะแปลกๆเราก็จะได้ตกใจนะ ตั้งสติแล้วก็พิจารณา นะครับ ช่องมหาส่องพระบ้านก็จะพูดแบบบ้านๆอย่างนี้แหละครับ พระราคาแพงๆเป็นล้านไม่มีกับเขาหรอกครับ <laughs> ขายองค์ละ10 ล้านนี่ก็ไม่มีกับเขาหรอกครับ ก็ศึกษาพระที่เราคิดว่า ตามตำรา การสร้างนะอย่างองค์นี้นะ มีดินอันนี้ดินหลักเมืองนะเพื่อนๆเนี่ยที่ พ่อใหญ่มหาชี้อยู่ตรงนี้เนี่ยดินหลักเมืองเราจะให้ดูดินหลักเมือง นะส่วนที่เราเห็นสีวรรณะท่านเนี่ยนี่แหละ เมล็ดพิกุลแห้งเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้ นี่คือด้านหน้า เต็มองค์เป็นอย่างนี้นะส่วนด้านหลังนะให้เพื่อนๆได้ดู และเพื่อนๆก็จะได้จำภาพ เต็มองค์ไว้เราจะให้ดูกล้องขยายอีกทีหนึ่ง เนี่ยด้านข้างเห็นไหมครับ ด้านข้างท่านจะไม่ เป็นคมสันทีเดียวจะมนๆทื่อๆปริออกอย่างนี้นะครับด้านข้างปริออก นะ ด้านข้างปริออกแบบนี้ แล้วก็เราก็จะดูเนื้อด้านไหนนี่คือด้านหลัง พอมาดู ด้านข้างเห็นไหมครับ มีบ่อน้ำตามีรอยหนอนด้นมีรอยปูไต ครบทั่วทุกจุดแม้กระทั่งขอบข้างก็มีเรียกว่าคล้ายกับผิวดวงจันทร์ว่างั้นเถอะนะครับ นะ ดูทุกมุมก็จะเป็นอย่างนี้นะ เพื่อนๆนี่ดูทุกมุมก็จะลักษณะเหมือนกันเห็นไหมครับนี่คือด้านข้าง ให้เพื่อนๆได้ดู กล้องขยายนะ ขยายพองามนะครับเพื่อนๆราคาก็ไม่แพงนะครับกล้องขยายพ่อใหญ่มหา ดูกันแบบบ้านๆนะครับ นี่ให้เพื่อนๆได้ดู มาดูองค์ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะดินหลักเมืองเป็นยังไง ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับนี่ตรงนี้นะครับ ที่พ่อใหญ่มหาบอกว่าดินหลักเมืองนะ คือจุดนี้นะครับนี่ เดี๋ยวจะให้ดูกันแบบใกล้ๆนะนี่คือจุดนี้ นี่นะครับตรงดินหลักเมือง ดูไว้ก่อนนะครับ คลิปก่อนที่พ่อใหญ่มหาจะนำมาลงคนดูเป็นหมื่นนะครับคลิปนี้ ว่าเป็นไปได้ยังไงดินหลักเมืองสีมฤพิกุลนะนี่คือเม็ดพระธาตุนะครับ เนี่ย อันนี้คือเม็ดแดงเห็นไหมครับ เม็ดแดง เหมือนผิวดวงจันทร์ไหมเพื่อนๆจึงไม่เกินจริงนะ ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกเหมือนผิวดวงจันทร์สมเด็จวัดระฆังลักษณะ เนื้อหาก็จะเป็นแบบนี้นะ ไม่เกินจริง เนี่ยความงาม นี่คือด้านหน้าทีนี้เรามาดูกันแบบใกล้ๆนะให้เพื่อนๆได้ดู เมื่อเราดูเต็มองค์ไปแล้วดูแบบ ภาพใหญ่ๆ มาดูภาพเล็กๆนะเนี่ยเพื่อนๆมาดูดินหลักเมืองเห็นไหมครับ สวยไหมเพื่อนๆเนี่ยนี่คือดินหลักเมืองนะ ท่านจะนำมาจากไหนเราก็ไม่ทราบได้ ครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกว่าดินทางสามแพร่งก็มีนะ ดินเจ็ดป่าช้าก็มีขนาดนั้นนะเพื่อนๆอันไหนที่เราไม่เคยได้ยินเราก็อย่าคิดว่าจะไม่มีนะครับในพระสมเด็จเนี่ย ดูเนี่ยดูความงาม ดูความงามของท่านนะครับ นี่คือดินหลักเมืองนะครับ เพื่อนๆดูเขาจะ คนละมุมกับปูนเปลือกหอยนะครับนี่คือส่วนของที่เป็นปูนเปลือกหอยนะครับ ส่วนเป็นของดินหลักเมือง เมื่อกี้นี่สีผิวเขาก็ต่างกันนะพ่อจะมาให้ดูแล้วนะครับ เรามาดูพระพักกันนะครับ นี่คือพระพักท่านนะครับ เนี่ยเนื้อผิว นี่เหมือนผิวดวงจันทร์จริงๆเลยนะเพื่อนๆนี่ บางครั้งท่านก็เรียกว่าองค์แช่น้ำมนต์ก็มีนะครับ องค์แช่น้ำมนต์ เพื่อนๆดูเม็ดนี้นะ งามและคลาสสิกมากนะครับเม็ดนี้ นี่คือ เรียกว่า เม็ดพระธาตุนะครับ สวยเลยนะครับนี่ รอบขอบเขาก็จะไม่เรียบตึงนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้ เนี่ยเราก็ค่อยดูกันนะครับแล้วมาดูพระอุระ นะเพื่อนๆเห็นไหมครับพระอุระท่าน สีเมล็ดพิกุลแห้งเหมือนมากเลยนะครับสีก็จะสีอย่างนี้แหละครับ ที่เราเห็นเนี่ย เม็ดพระธาตุ ลักษณะชายจีวรนะครับ เป็นการจดนะครับองค์เนี้ย ริ้วจีวรนี่จดที่มุมข้อศอกนี่ยาวลงมาที่ พระเพลาตรงนี้เลยพระเพลาก็คือนี่หัวเข่านี่แหละครับ เพื่อนๆดูเม็ดแดงเม็ดนี้นะครับ เราจะเห็น รอบขอบเม็ดแดงนี่ก็จะไม่เรียบตึงนะครับ จะมีลักษณะเหมือนคราบแคลไซต์อนาโคไนต์ผุดขึ้นมาเห็นไหมครับนี่ รอบเม็ดแดงอีกทีหนึ่ง ของแท้ควรจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ รอบชิดโบราณท่านบอกให้สังเกตนะถ้าหากว่า อย่างเงี้ยแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่ร่องรอยขอบก็จะเป็นอย่างเงี้ย เหมือนฟองอากาศเหมือนมวลสารท่านยุบลงไปด้านใน เมื่อยุบลงไปแล้วเนี่ยขอบก็จะคมเห็นไหมครับ แต่ถ้าทื่อๆลักษณะการกดจากภายนอกเข้าไปนะก็จะเห็นชัดนะรู้ตอบได้ นะครับ ความงาม นี่ก็เม็ดแดงนะเพื่อนๆนี่ เม็ดแดง อยู่เหนือผิวพระเลยนะครับนี่ ที่เราเห็น เรียงรายถ้าเราไม่สังเกตก็ไม่รู้นะครับรอยปูไต่นี่ครับ นี่รอยปูไต่ เรามาดูด้านหลังกันนะ เนี่ยเพื่อนๆดูลักษณะ ดินจิตโป่งเวลาเขายุบลงไปไหมครับ เมื่อเขายุบลงไปแล้วเนี่ย ขอบก็จะคมเห็นไหมครับ นี่คือเม็ดแดงเห็นไหมครับ ความงามของท่านนะครับ เราก็ค่อยดูกันไปนะครับ นี่คือด้านหลัง เรามาดูด้านข้างกันนะครับ เพื่อนๆดู เม็ดพระธาตุลอยเลยนะครับเนี่ย เม็ดพระธาตุลอยมาเลย อันนี้ดินเจ็ดโป่งนะครับ น้ำมันตังอิ๋วเนี่ยเหนียวแน่นหนึกนุ่มนะ เจอกับผิวพระเนี่ย เห็นชัดนะครับ ดูเม็ดแดงนะครับเพื่อนๆเม็ดแดง เห็นที่ขอบ เห็นที่ขอบเลยนะครับเนี่ย เราจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนกับ เป็นคราบไขนวลเทา ที่เกิดขึ้นใน เนื้อพระนะครับ ดูอีกข้างหนึ่งนะครับ ความงาม เพื่อนๆดูเนี่ยเม็ดพระธาตุนี่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เรายังเห็นเป็นคราบ แคลไซต์อนาคอนไนในผุดขึ้นรอบเห็นไหมครับเนี่ย นี่แหละความงามที่เป็นคลาสสิก หาดูหาชม ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ อยู่กับชาวบ้านหมดแล้วนะครับ พระดีๆพระแท้พระงามๆเนี่ย เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ ถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหา ช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ